สวัสดีครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ ว่าวเฮาเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ จวดอีกแล้วครับ มื้อนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เบิดมื้อครับ บ่ว่านนี่ปล่อยว่าวอีกุดนี่บ่สอดแจ้งนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาแก้มือ เบิ่งลมนะครับ ลมนี่ส่งต่อเนื่องดีกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์นี่บ่ปานใดครับ มื้อนี้นี่มันคันจั่งซี้นี่ได้จวดแน่นอนครับ แต่ว่าทรงเป็นขี้ฝ้าหลาย บ่รู้ว่าฝนสิตกบ่ เป็นขี้ฝ้าหลายๆนะครับ แต่ว่าฝนตกก็บ่ย้านครับ เพราะว่าเฮาเป็นผาลมอยู่แล้ว อ่า พี่น้องอยากเบิ่งตัวใด คอมเมนต์กันได้นะครับ มีอยู่หลายโตเลย สี สีส้ม สีม่วง สีชมพูยังบ่ทันปล่อยเลยครับนะ โตต่อไปอยากเห็นตัวใด ขอมาได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเอาไปแก้มือว่าวอีกุดอีกก่อนจักมื้อครับ มื้ออื่นวันอังคารนี่น่าจะลมดีลมแฮงนะครับ นี่พวกสองห้องสายแข็ง ตัวสีม่วงสีส้มนี่น่าสิได้ไปบานกันยาวๆแน่นอนครับ อยากจวดล่ะ หางเงียบไว้ให้มันทดลองครับ อยากลองแล้วล่ะ อยากลองแล้ว ไป บ่หลายอย่าห่างครับ เอาอีกุดไปจวดอีกจักมื้อครับ ปล่อยยากนะครับ คาป่าเขาครับ ติดป่าเขา มีพี่น้องเฮาลางคนสงสัยว่าว่าวขึ้นชันมันบ่ดีบ่ ปกติส่วนส่วนมากเขาจะจะเฮ็ดให้มันขึ้นชันนะครับ แล้วเวลาผมถ่ายคลิปนี่ผมว่าว่าวมันขึ้นชันเกินไป ขึ้นชันเกินไป มันบ่ดีบ่ มันบ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้ครับ ว่าวขึ้นชันน่ะดีครับ คันมันบ่มีป่าเขามันบ่มีปัญหาครับ เพราะว่าบางทีว่าวมันขึ้นชันนะครับ กันบ่ครับ มันก็โอกาสมันสิพับหัวลงได้หั้นนะ หัวมันพับลงมันสิตกใส่ป่าเขาเพิ่น ความหมาย ก็เลยบ่อยากให้มันขึ้นชันนะครับ ถ้าเกี่ยวเขาออกแล้วบ่มีปัญหาเลยครับ แฮ่งชันแฮ่งดีครับ บ่ไปครับ ไปแล้วครับ ลมบ่ส่งนะครับ โยนหลายเทื่อเลย ลมบ่ส่งย่อมลมบ่ดันขึ้นนะครับ มันมีพื้นที่นะครับ สิไปแล่นบูป่าเขาเพิ่นก็บ่แม่นแนวครับ เชือกสั้นๆเนี่ยนี่ผมสิฟ้าวไปใส่เชือก มื้อนี้จากเบิ่งพยากรณ์อากาศนี่ ผมคิดว่าน่าจะสอดแจ้งบ่เหลือครับ คันบ่มีอันเป็นไปวะ เมื่อคืนนี่บ่สอดแจ้งนะครับ ลงตอนใดบ่รู้ ว่าวอีกุดครับหรือว่าวสองห้องไม่ใส่หาง เดี๋ยวไปเพิ่มเชือกก่อนครับ ฝนก็ส่งคือสิตกจังไดนี่เว้ยครับ ลมนะครับลมค่อนข้างต่อเนื่องดีครับดีกว่าบ้าน ไปเห็นมาเนาะ ไปแล้วครับ สัตว์โด่งๆแล้วครับ มือนี่ขั้นมือยังผิดพลาดในสอดแจ้งแน่นอนครับรับประกันเลย เบิ่งพยากรณ์มาคันพยากรณ์เป็นคือยัง ในที่เห็นนะครับ คันตามที่ขึ้นในเว็บไซต์วินดีจังได้ก็สอดแจ้งครับ พื้นที่อื่นทางอื่นเป็นไดได้จวดบ่บอกกล่าวกันได้ครับ นี่อำเภอหน้าตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับจวดแล้วครับ อีกุดโตเก่า เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิเอาสายดันมาปล่อยครับ ปล่อยไปเลยเป็นไงวะ คันปล่อยไปเลยเดี๋ยวญาติหัวซัก จะบ่งแล้ววะนี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ลมยังว่าท่านขึ้นบนปานใด อ่ะปล่อยไปเลย ครับผม หมดครับเบาเฮา เดี๋ยวจะปล่อยเชือกไปเลยมันสิหัวซักบ่ครับ ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วเรียบร้อยสัตว์ดงดง ไปแล้วเรียบร้อยครับ บ่รู้ว่าสนูเสียงสนูเขากล่องบ่ครับ อื่นล่มเขียวเดี๋ยวสิเอาสายแข็งเข้ามาดันครับ สองห้องปล่อยแบบใส่หางนะครับ มืออื่นครับ ดันกันยาวๆเลย ลมแห้งนะจะสองสามมือครับ เมื่อคืนเนี่ยลอยลงจักลงตอนใดบ่รู้นะครับ ใส่เสือกยาวเลยนะครับเนี่ยหรือเสือกประมาณสามร้อยเมตรครับ นะครับขั้นบ่ซุ่มน้อยๆดำๆครับครับ พูนเขาผูกไว้พุ่น ครับผมเบิ่งลมครับ ลมจังสี่นี่กำลังงามเลยครับนี่สำหรับแลนวาวครับ แบบว่าบ่ได้ แห้งจนเกินไปนะครับ เล่นวาวกับปลอดภัยครับซ้ำนี่ คันลมกันโชกลม แห้งๆนี่โอ้เลียนวาวเลียนวาวอันตรายครับ ผูกไว้หน้าลงเนี่ยนะครับ เศร้าขึ้นสั้นแล้วครับ เพราะว่าเอาเข้าขยับเข้าลงอีกนะครับ มีตั้งแต่แนวครับ ขึ้นสั้นก็บ่ดี ทั้งหลายเขามักว่าวเขาอยากให้ว่าวขึ้นสั้น นี่ว่าว่าวขึ้นสั้นโพดว่าซั่น เพราะว่าขันมัน ขึ้นสั้นนะครับมันเลยกกหลักนะครับมันเลยมองผูกนะเลยมองมัด แล้วก็ โดยเฉพาะเป็นผาลมในลมตีหลังหัวซักลงโหลดครับ ดันยาวๆครับ ทางอื่นเนี่ยบ่รู้ว่าเปิดฤดูกาลแล้วยังครับ ผมเปิดฤดูกาลในโดนเติบด้วยครับ ตั้งแต่ต้นเดือนพุ่น จัดกันยาวๆครับ บ่สนไผ แถวนี้ก็ยังบ่ทันมีผู้ใดเล่นนะครับ มีแต่ผมนี่แหละกับลูกน้องครับ กับลูกหลานกับลูกสมุน โอ้มันพากันปล่อยอยู่พุ่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งครับ ผมมาเบิ่งว่าวลูกสมุนครับ นี่ครับ สองห้องครับ นะครับ ติดลมเสยเลยครับนั่น บ่ธรรมดานะครับดอกแดกดอกแดกครับ ประมาณบ่ถึงเมตรนะครับ ว่าวสองห้องขนาดแปดสิบเซนครับ ว่าวลูกสมุนครับ ดันยาวๆกันแล้วครับนั่น ตอนนี้ใส่หางนะครับนี่ ซัดขึ้นนะครับ ว่าแล้วคือบ่เห็นเสียพุ่มบ่ โอ้ยใส่เชือกเลย ไปหาหมองผูกยังของกันเนี่ยมันขาดเด้ เบ้านี่คนของกันนี่แม่นขาดโดดครับ จักหายจักดี ของปั๊บขาดปุ๊บ มัน มันเสียดสีกันนะครับ เชือกมันเสียดสีกันด้วยความเร็วสูงมันห่อนนะครับ มันขาดครับ เชือกไปดีก็ดีไปครับ ดอกแดกดอกแดกครับเบาหน่อยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายคงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ ปล่อยว่าวคือเก่า มื้อนี้วันวันจันทร์นะครับ ขอย้ำอีกทีหนึงครับ